วันนี้มีกระบะเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo นะครับผมเป็นตัวแคปเตี้ยปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่เพียง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคานะครับ ราคาเดิม สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้เหลือ สี่แสนเก้าพัน อ่าด้านหน้าสวยๆหล่อๆนะครับผมสีสันสวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ อันนี้ก็ฝนตกโปรยปลายลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์นะครับ อ่าล้อขอบสิบหกนะครับนี่สวยๆเลยยางดอกหนาๆนะครับเป็นยาง Bridgestone อ่ะมาดูกันต่อ รุ่นนี้ก็คือจะไม่ยังไม่มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะจะเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมแก้มนะครับโลโก้โครเมียมมือเปิดดำนะครับผมเป็นแคปเปิดหล่อๆนะครับ กว้างๆเลยนะครับแล้วก็ภายในนะครับอันนี้ของเดิมเนี่ยเราเออเขาเรียกว่าเบาะไม่สวยนะครับเราเอาไปหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะครับทำเบาะหนังมาให้สองข้างเลยนะครับเดิมทีจะเป็นเบาะผ้าอ่าแล้วก็จะเป็นพวกกระจกไฟฟ้านะครับพวกนี้เองแล้วก็แผงประตูเนี่ยหุ้มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็คือให้เป็นโทนเดียวกันทั้งหมด อ่า กุญแจดอกรีโมทสองดอกครบนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวภายในเดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ อ่ะมาดูภายนอกกันต่อนะครับ ด้านนอกนะครับพวกช่วงล่างพวกอะไรก็คือสวยๆเลยนะครับแชสซีไม่มีสนิม อ่าท่อพักเงาเงาเห็นอยู่ไกลๆนะครับ โอเคมาดูด้านท้ายกันพวกบังฝุ่นพวกอะไรอยู่ครบนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับจะมีในส่วนเรื่องแม็กไลเนอร์นะครับนี่แถมของใหม่ให้เลยนะครับแต่อาจจะเปื้อนนิดนึงก็เดี๋ยวลงน้ำยาให้อะไรให้นะครับแต่ว่าแม็กไลเนอร์ของใหม่แน่นอนนะครับพวกโลโก้โครเมียมนะครับผมอยู่ครบแล้วก็ท่อเธอนี่คือของเดิมทั้งหมดเลยนะครับสีสันสวยงาม อ่า เป็นแคปเตี้ย Z Edition นะครับแล้วก็อาจจะมีบ้างนะผมร่องรอยเล็กๆน้อยๆขูดขีดนะครับนิดหน่อยถ้าว่าเก็บสีนะคือต้องสาดใหม่ทั้งหมดนะครับก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นสีเดิมก่อนนะครับ อ่าโอเคมาดูกันต่อนะครับด้านนอกก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมาดูข้างใน นะครับ ดูภายในด้านนี้นะครับก็เดี๋ยวลูกค้าก็คือดูเอ่อโครงสร้างด้านนี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถแล้วก็ให้ดูเลขไมล์ด้านนู้นกัน อ่าท่อเดิมๆนะครับเครื่องฟิตๆสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ อ่าด้านหน้านะครับผมไล่มาจากด้านนู้นเลยก็จะเป็นถุงลมนิรภัยนะครับผมคอนโซลหน้าสวยๆนะครับร่องรอยขูดขีดแทบไม่มีเลย นะครับ อ่าคันนี้เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กว่าโลนะครับ อ่าแล้วก็จอจะเป็นจอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยได้นะครับผมมี Android Auto มี Apple CarPlay นะครับ ยู เอส บี iPod ใช้งานได้ครบเลยนะครับระบบแอร์ปรับ manual เกียร์ธรรมดาหก speed เดินหน้านะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสมุดคู่มือนะครับอยู่ในโคะ <laughs> อยู่ในเก๊ะครบเลยอ่าพูดข้ามไปหน่อยระบายไปหน่อยครับ <laughs> อ่ะแล้วก็ด้านนี้มีอะไรอ่ะมีเอ่อถุงลมนิรภัยนะครับจะมีด้านบนแล้วก็ตรงขาด้านล่างนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็นรุ่นคุ้มทุนนะครับ สี่แสนเก้าพัน นะครับคุณลูกค้าราคานะวันนี้ คุ้มสุดๆนะครับ อ่าไฟเพดาน ใช้ได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับว่า สวยงามขนาดไหนเอาละฝนสาดเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับ อันนี้แผ่นเพจแผ่นเพจเป็นแผ่นเพจปียี่สิบ นะครับแวะดูแผ่นเพจก่อน ส่วนเครื่องยนต์เนี้ยคือจะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล อ่าประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็โครงสร้างเดิมๆนะครับผมน็อตเดิมคันหน้าเดิมนะครับ ก็เครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับมีรับประกันให้ตามที่ระยะบริษัทกำหนดนะครับผมเรื่องออกรถก็คือฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับผมฟรีค่าจัดค่าโอนทะเบียนพรบภาษีนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายถ้าภาษีขาดต่อก่อนได้สามเดือนทางเราต่อให้ฟรีนะครับ นะโอเคและสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเจ้ารีโวคันนี้นะครับผมราคา สี่แสนเก้าพัน บาทสำหรับคุณลูกค้าซื้อเงินสดนะครับจบได้ในราคานี้เลยคุณลูกค้าเงินผ่อนมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก สองหมื่น บาทนะครับเหลือเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่ KRsmartCar ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ